คุณเคยสงสัยไหมว่าขีดจำกัดของความอดทนอยู่ตรงไหน และเมื่อความอดทนนั้นมันขาดสะบั้นลง ผลลัพธ์ของมันจะรุนแรงเพียงใด จากการปะทะกันรอบแรกในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่การหยั่งเชิง กลายมาเป็นชนวนเหตุสู่สงครามรอบสองที่ผมกล้ายืนยันตรงนี้เลยนะครับว่า ครั้งนี้มันจะหนักกว่าเดิมหลายสิบเท่า และมันก็ไม่ใช่แค่การตั้งรับอีกต่อไปแต่มันคือปฏิบัติการรุกฆาตเพื่อทวงคืนทุกตารางนิ้วที่ถูกรุกล้ำ บทเรียนในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การเจ็บตัว แต่มันจะเป็นการทำลายศักยภาพทางทหารของฝ่ายตรงข้ามให้ราบคาบเป็นหน้ากลอง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามองแผ่นดินไทยโดยสายตาที่ท้าทายอีกต่อไปในอีกหลายสิบปีข้างหน้าครับ นี่คือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังจากสมรภูมิเลือด ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมลากยาวมาจนถึงขีดสุดในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผมได้รวบรวมและวิเคราะห์มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังแบบม้วนเดียวจบครับ นี่คือไทม์ไลน์วันแรกเท่านั้น จุดเริ่มต้นแห่งหายนะ เมื่อความยั่วยุมาถึงขีดสุด ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ท่ามกลางความเงียบสงบตามแนวชายแดน จู่ๆเสียงปืนนัดแรกมันก็ดังขึ้นมาจากฝั่งกัมพูชาครับ นี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิด แต่มันคือเจตนาเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยก่อน ซึ่งข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงจากเพจสายทหารอย่าง Army Military Force และคุณวาสนานานุ่วม ต่างก็ยืนยันตรงกันว่าการยั่วยุในครั้งนี้มันมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ซึ่งทหารเขมรได้รุกคืบเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อน เข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเข้ามาดินแดนไทย และเมื่อเราเตือนสิ่งที่ได้รับกลับมามันก็คือกระสุนปืนนั่นเองแหละครับ ซึ่งตลอดทั้งคืนของวันที่เจ็ดต่อเนื่องมาถึงเช้ามืดของวันที่แปดธันวาคม เสียงปืนยิงปะทะกันนั้นมันได้ดังระงมไม่ขาดสายท้องฟ้าชายแดนไทยกัมพูชาแดงฉานไปด้วยแสงจากกระสุนปืนใหญ่และระเบิด ซึ่งมันแตกต่างจากครั้งก่อนเพราะว่าครั้งนี้ของจริงได้ถูกงัดมาใช้กันหมด ฝ่ายกัมพูชาที่เริ่มมั่นใจในเทคโนโลยีใหม่ของตัวเองซึ่งมีทั้งโดรนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่หลายขนาดที่ระดมใส่ฐานที่มั่นของไทยแบบไม่ยั้ง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิบัติการรุกฆาตของกองทัพไทย ตัดภาพมาที่เช้าวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเวลา หกนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต ซึ่งกองทัพกัมพูชาได้เปิดเกมรุกเต็มรูปแบบ มีทั้งปืนไรเฟิล เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนใหญ่ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การเริ่มขยับเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือจรวดหลายลำกล้องเข้าสู่พื้นที่ยิง เพื่อหวังที่จะถล่มไทยให้ราบคาบ ซึ่งกระสุนบางส่วนนั้นได้ตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนไทยที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี และที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ แต่นั่นมันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขาครับ เพราะว่ามันคือการปลุกพญาคชสารให้ตื่นขึ้นนั่นเอง กองทัพไทยได้สวนกลับคือปฏิบัติการหย่อนไข่ยักษ์ และเมื่อข้าศึกเล่นแรง พวกเราก็ต้องแรงกว่า กองทัพอากาศไทยได้ส่ง F-16 บินขึ้นฟ้าในทันที ซึ่งภารกิจในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่บินโฉบเท่านั้น แต่มันคือการหย่อนไข่ยักษ์ หรือระเบิดทำลายล้างสูง ลงสู่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งนั่นก็คือถล่มคาสิโนเขมร และถล่มฐานยิงปืนใหญ่ของเขมรจนพังยับ พร้อมกับทั้งที่ไทยได้ส่งโดรนทิ้งระเบิดไปหย่อนไข่ใส่บริเวณที่เนิน สามห้าศูนย์ และบริเวณโดยรอบปราสาทตาควายจนพังพินาศไม่แพ้กัน เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความสะใจของคนไทยทั้งชาติครับ ซึ่งผลก็คือทำลายกระเช้าส่งกำลังบำรุง ฝ่ายกัมพูชานั้นได้มาอุตสาห์สร้างกระเช้าและบันไดคอนกรีตเพื่อขนอาวุธขึ้นไปยอดเนิน สามห้าศูนย์ เพื่อหวังที่จะใช้เป็นป้อมปราการยิงถล่มไทย แต่ดันถูกโดรนทิ้งระเบิดของเราเข้าไปแบบเต็มๆ ที่แม่นยำราวกับจับวางบอมใส่จุดยุทธศาสตร์นี้จนพังพินาศครับ และก็เป็นการตัดเส้นทางลำเลียง ซึ่งตอนนี้ทหารเขมรบนเนิน สามห้าศูนย์ ตกอยู่ในสภาพติดเกาะบนเขา หากว่าพวกเขาต้องการเสบียงหรือกระสุน พวกเขาจะต้องเดินเท้าขึ้นมาทางภูมิประเทศที่สูงชันและอันตราย ซึ่งนั่นก็เท่ากับเป็นเป้านิ่งให้ทหารไทยสอยเล่นนั่นเอง ยุทธการยึดพื้นที่ทุกตารางนิ้วอย่างสมศักดิ์ศรี ในขณะที่เครื่องบินรบได้ครองน่านฟ้า ทหารราบและทหารม้าของไทยก็เปิดฉากทวงคืนพื้นที่ภาคพื้นดิน ซึ่งข่าวดีที่สุดของวันนี้ก็คือ ทหารไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ปราสาทคณาคืนได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าตัวปราสาทจะเสียหายไปบ้างจากการปะทะ แต่คุณค่าทางจิตใจและอำนาจอธิปไตยของไทยได้กลับคืนมาเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์ครับ และกองกำลังบูรพาได้ทวงคืนบ้านหนองยาแก้ว ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีรถสายพานลำเลียง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ได้เคลื่อนที่เข้าประชิดพื้นที่บ้านหนองยาแก้วและพื้นที่บ้านหนองจานภายใต้ปฏิบัติการข้ามลวดหนามคืนพื้นที่อธิปไตย ทหารไทยได้รุกไล่จนสามารถควบคุมพื้นที่ตามเส้นแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นได้สำเร็จครับและกำลังวางแนวลวดหนามใหม่เพื่อบอกว่านี่คือแผ่นดินไทยห้ามล้ำเส้น การทำลายตาและเขี้ยวเล็บของศัตรู ซึ่งสงครามยุคใหม่นะครับจะวัดกันที่ใครมองเห็นใครก่อน กัมพูชาพยายามใช้เทคโนโลยีโดรนและระบบสื่อสาร แต่กองทัพภาคที่สองของไทยรู้ทันจึงได้มีปฏิบัติการครับก็คือปฏิบัติการเด็ดหัวเสาแอนตี้โดรนที่เขาพระวิหาร กองทัพไทยได้ยิงถล่มเสาต่อต้านโดรนและหอคอยสังเกตการณ์ของกัมพูชาจนพังยับเยินเสียหายอย่างหนักจนใช้งานไม่ได้ ต่อมาก็ถล่มฐานสแกมเมอร์ร้างที่โอเสม็ด ซึ่งจุดนี้มันแสบมากนะครับ ฝ่ายกัมพูชาได้แอบใช้ตึกร้างที่เคยเป็นฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งก็เป็นตรงข้ามช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เป็นที่ซ่อนโดรนและอาวุธหนักนานาชนิด ทหารไทยได้จัดกระสุนปืนคอก็คือเครื่องยิงลูกระเบิดลงกลางกระบาลฐานนี้จนราบคาบทำลายทั้งที่ซ่อนโดรนและคลังอาวุธได้สำเร็จ ต่อมาทหารไทยก็ได้ทำลายบกร้อยหนึ่งที่ทางขึ้นพระวิหารโดยใช้โดรนชี้เป้าอย่างแม่นยำแล้วก็ซัดด้วยปืนคอเข้าใส่กองร้อยบัญชาการที่หนึ่งของหน่วยสนับสนุนที่สามแปดสามจนเละเทะซึ่งมันก็เป็นการตัดการสั่งการของข้าศึกได้สำเร็จและได้ผลดีทีเดียวครับ จุดวัดใจเส้นแดง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และผู้นำที่ชื่ออนุทิน ความตึงเครียดได้พุ่งถึงขีดสุดเมื่อมีรายงานวิทยุสื่อสารภาษาเขมรได้หลุดออกมาว่าถึงเส้นแดงแล้ว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ออกปฏิบัติการด้วยเช่นกัน การที่กัมพูชาได้เข็นรถยิงจรวดหลายลำกล้องออกมาขู่ว่าจะเปลี่ยนสมรภูมิชายแดนให้เป็นทะเลเพลิงนั้นมันคือความเสี่ยงที่ไทยประมาทไม่ได้เช่นกันครับ แต่ท่ามกลางวิกฤตเราได้เห็นภาวะผู้นำถึงลูกถึงคนและถึงใจที่สุดจากนายกอนุทินชาญวีรกูลด้วยเช่นกัน ไม่มีการเจรจาไม่ต้องโทรหาใครหน้าไหนทั้งนั้น นี่คือวาทะแห่งปีที่ทำเอาคนไทยต้องขนลุกซู่ เมื่อสื่อถามถึงท่าทีของต่างชาตินายกอนุทินก็ตอบแบบตรงไปตรงมาชัดเจนและดุดัน เมื่อถามถึงถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ท่านก็ตอบสั้นๆว่าไม่มีแล้วครับจำไม่ได้ ซึ่งก็แปลง่ายๆว่าสัญญากระดาษไม่มีค่าเท่ากับอธิปไตยนั่นเอง แล้วก็เมินอันวากับทรัมป์ ไม่มีการโทรรายงานนายกมาเลเซียหรือประธานาธิบดีทรัมป์ ท่านก็บอกว่าไม่คุยไม่แจ้งเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยและคู่กรณีเท่านั้น และก็ตอกหน้าสื่อต่างชาติ เมื่อสื่อถามว่าไทยเริ่มก่อนไหมท่านนายกก็สวนกลับไปทันทีคุณเชื่อกองทัพไทยหรือจะเชื่อศัตรูเรา ผมเป็นนายกเป็นผู้นำประเทศมีหน้าที่รักษาแผ่นดิน และก็ได้มีคำสั่งเด็ดขาดว่าถ้าเขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้การเจรจาจะไม่มีแล้ว จากนี้ไปถ้าจะหยุดสู้รบก็ต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยกำหนดเท่านั้น เด็ดขาดไหมครับ ซึ่งผมก็มองว่าถ้าทำได้จะเป็นคุณกับประเทศและแผ่นดินมากที่สุดครับ ทำไมต้องถล่มให้ราบ ซึ่งสถานการณ์ในขณะนี้นะครับแม้ว่าเราจะยึดพื้นที่คืนมาได้แล้วก็ได้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูอย่างมหาศาล ทั้งการทำลายกระเช้าส่งกำลังการยึดเนินยุทธศาสตร์และการทำลายระบบสื่อสาร แต่เราต้องไม่ลืมบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการปะทะกันในครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่าการประนีประนอมกับผู้ที่จ้องจะฉกฉวยโอกาสและลอบกัดที่เผลอนั้นมันคือความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้การที่มีมือที่สามเข้ามาไกล่เกลี่ยก็มักจะจบลงด้วยการที่ไทยเสียเปรียบอยู่เสมอใช่ไหมล่ะครับ นี่คือนาทีของกองทัพไทยด้วยแสนยานุภาพที่เหนือกว่าทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นดิน เราต้องใช้จังหวะนี้แหละครับบทขยี้ศักยภาพของทหารฝ่ายตรงข้ามให้หมดสภาพ นั่นไม่ใช่เพื่อชัยชนะในวันนี้แต่เพื่อตัดตอนภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เนินสามร้อยห้าสิบและปราสาทตาควายจะต้องเป็นของไทยแบบเบ็ดเสร็จฐานยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของข้าศึกจะต้องถูกทำลายก่อนที่จะได้ลั่นไก และบทเรียนในครั้งนี้จะต้องจำลึกเข้าไปถึงกระดูกดำของพวกเขาว่าอย่าได้ริอาจมายุ่งกับแผ่นดินไทยอีก นี่เพิ่งแค่วันแรกเท่านั้นนะครับนรกของจริงกำลังจะตามมาสำหรับผู้รุกราน ขอให้พี่น้องคนไทยส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้าทุกนายที่แนวหน้า ภารกิจนี้เพื่อชาติเพื่อศักดิ์ศรีและเพื่อความสงบสุขชั่วลูกชั่วหลาน รบให้จบที่รุ่นเราเพื่อที่รุ่นต่อไปจะได้ไม่ต้องมาหวาดระแวงเพื่อนบ้านที่ไม่เคยจริงใจอีกต่อไปครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ใจดีอยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ช่อง Lao Hai Fang เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปได้ ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิก หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้นก็สามารถสนับสนุน Lao Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ คิว อาร์ Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ